Loves to play on the shoulder of the last defender, and he. Fabian Ruiz. Real chance! Gullit.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมbomzaghi4นะครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดของ PES 2020 นะฮะในคลิปนี้นะครับก็ทำตามคำเรียกร้องของหลาย ๆ ท่านนะครับอยากจะเห็นนักเตะตำนาน Iconic Moment ที่โหดที่สุดในทุกตำแหน่งของ PES 2020 นะครับแล้วก็เช่นเคยครับเพื่อให้ชัดเจนนะฮะเราจะจัดอันดับจากนักเตะที่มีค่าพลังสูงสุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ ณ ปัจจุบันนะครับผมของเกมเวอร์ชัน 4.4.0 นะฮะ ก็ยังมีเพียงโอลิเวอร์คานคนเดียวในเกมนะฮะที่เป็น Iconic Moment ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีตัวเลือกอื่นนะฮะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอิเคคาซิยาสหรือว่าปีเตอร์เช็คนะครับก็คงจะมาในอนาคต แต่ว่าณตอนนี้มีเพียงโอลิเวอร์คานคนเดียวนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่อัปเกรดความเก่งมาจากเวอร์ชันที่เป็นการ์ดสีเหลือง Legend Player นะฮะตัวนี้โหดกว่าท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่ชุดโมเดลของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะจะมีค่าพลังที่เวลตันอยู่ที่ 95 ที่ตำแหน่ง GK ผู้รักษาประตูนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะสำหรับใครที่ชอบใช้โอลิเวอร์คานในการ์ดสีเหลืองอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเปิดได้เวอร์ชันนี้ก็โหดขึ้นไปกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นตำแหน่ง CB หรือ Center Back นะฮะท่านผู้ชมณปัจจุบันนะครับสำหรับเวอร์ชัน Iconic Moment การ์ดสีชมพูนะฮะตำแหน่ง Center Back ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีนักเตะอยู่ 3 คนที่เมื่อทำเลเวลตันแล้วก็ใส่ชุดโมเดลของสโมสรของเขานะฮะจะมี Overall อยู่ที่ 97 นะครับประกอบไปด้วยฟังโกเบรซี่ของมิลานนะครับผมคาร์เลสเปโยของบาร์เซโลนาแล้วก็เปาโลมาดินีของมิลานเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีก 3 ตัวที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะฮะ จะบอกว่าใครเก่งกว่ากันก็คงลำบากเหมือนกันนะ ก็เก่งกันไปคนละรูปแบบนะฮะท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนแล้วกันนะรายละเอียดของแต่ละนักเตะเนี่ยก็สามารถไปหาดูคลิปที่ผมได้รีวิวเวลตันไว้แต่ละคนได้นะท่านผู้ชมถือว่าใครก็โหดทั้งนั้นนะฮะท่านผู้ชมทั้ง 3 คนนี้นะครับสุดยอด ถัดมาจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้าย LB นะฮะ ณ ปัจจุบันในเกมนี้ที่เป็น Iconic Moment นะฮะ มีนักเตะเพียงคนเดียวออกมานะครับ ก็คือลุงเออร์วินครับผม เดนิสเออร์วินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะท่านผู้ชม เมื่อทำเลเวลตันนะครับผมเขาจะมี Overall อยู่ที่ 95 นะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมใส่ชุดโมเดลชุดแข่งของแมนยูนะฮะที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ จุดเด่นก็คือมีความคล่องตัวสูงนะครับ มีความเร็วแล้วก็มีการเปิดบอลที่แม่นยำนะฮะ ในอนาคตนะครับผมก็คงต้องรอดูว่าจะมีนักเตะ Iconic Moment ที่ออกมาในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพิ่มเติมแล้วโหดมากน้อยแค่ไหนนะฮะ โดยเฉพาะโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากนะฮะ ในตอนนี้ก็ใช้เดนิสเออร์วินไปก่อนแฟนแมนยูเด็กผีน่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับ เปิดบอลสุดแม่นคล่องแคล่วว่องไวครับส่วนนี้สุดยอด สำหรับตำแหน่งแบ็คขวา RB นะฮะ ณ ปัจจุบันก็ยังมีเพียงนักเตะคนเดียวนะครับ ก็คือมาร์กอส คา ฟู
If we're going to get a winner, it's got to come now.
ของโรม่า นะฮะท่านผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นแบ็คขวาอีกคนหนึ่งที่หลายคนชอบใช้ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ด Legend Player สีเหลืองนะฮะ เวอร์ชัน Iconic เนี่ย ตัน 97 ครับผม ถือว่าสูงมากนะฮะ มีความคล่องตัวสูง มีความเร็วด้วยนะฮะ แล้วก็มีการเติมเกมรุกที่ดีนะฮะ ในอนาคตนะครับผมคู่แข่งของเขาก็คือฮาเวียร์ เซนติครับในตำแหน่งนี้นะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนะฮะเซนติเวอร์ชัน Iconic เนี่ยยังไม่ออกมานะครับ ใครที่มีคาฟูนะฮะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีแล้วอยากจะรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็ไปหาคลิปที่ผมได้รีวิวเวลตันคาฟูไว้ได้ครับผม ถือว่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เติมเกมรุกสนุกสุดมันครับท่านผู้ชม แต่ว่าเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยอาจจะเป็นรองเซนตินิดนึงนะ ถัดมาจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหรือ DMF นะครับ ในคลิปนี้เราขอจัดจากนักเตะตรงตำแหน่งละกันนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเดวิดเบคแฮมก็จะตัน 100 ณ ตำแหน่งนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่านักเตะที่ตรงตำแหน่งแล้วมีค่าพลังมากที่สุดณตำแหน่งนี้ปัจจุบันนี้นะฮะก็คือแฟรงค์ไลการ์ดครับ1ในสมาชิก 3 ฐานเสือดัสนะครับ เมื่อทำเลเวลตันนะฮะแล้วใส่ชุดโมเดลของมิลานนะครับผมจะมี overall อยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมถือว่าสูงมากนะฮะณตำแหน่ง DMF นะครับในอนาคตคู่แข่งของตำแหน่งนี้นะฮะก็จะมีปาติกเวล่าชาบิอลองโซเป๊ปกวาเดล่านะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะฮะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็เล่น 3 ฐานเสือดัสไปนะครับใครที่มีตัวนี้โหดแค่ไหนยังไงนะครับน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางหรือ CMF นะครับผมณปัจจุบันนี้นะฮะในเกมก็จะมีนักเตะ Iconic Moment การ์ดสีชมพูตำนานอยู่ 2 คนนะครับเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยเขาจะมีค่าพลังเท่ากันนะครับที่ 98 นะครับผมนั่นก็คืออันเดรส อิเนสตาจากบาร์เซโลนาแล้วก็พอลสโคนะครับผมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะอิเนสตาเนี่ยยืน AMF ก็ 98 เช่นกันนะครับจุดเด่นของนักเตะ 2 คนนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะฮะอิเนสตาจะมีความคล่องตัวสูงนะครับมีการครองบอลที่ดีเปิดบอลที่แม่นยำนะครับถือว่าเป็นสุดยอด playmaker อีกคนหนึ่งเลยนะฮะส่วนพอลสโคนะครับจุดเด่นก็คือการยิงครับการยิงไกลเนี่ยเป็นทีเด็ดของเขานะฮะ Kicking Power 99 เต็ม max แล้วก็มี skill ยิงไกลสนับสนุนหลาย skill นะท่านผู้ชมตูมเข้าไป โอ้โห rising shot ต่อมาจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายหรือ LMF นะฮะ ก็เป็นเจ้าของค่าพลังที่มากที่สุดในเกมเวอร์ชัน Iconic Moment ตอนนี้ก็คือ Ryan Giggs ครับผมปีกพ่อมดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เมื่อทำเลเวลตันแล้วใส่ชุดโมเดลของแมนยูเนี่ย ก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ 97 นะครับถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะจุดเด่นของกิกส์ก็คือความเร็วนะฮะแล้วก็มี speed ต้นที่สูงนะครับมีพลังกระชากที่สูงนะฮะจังหวะกระชากจังหวะแตะหลบเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันนะครับผมการใช้เท้าซ้ายของเขาเนี่ยก็มีพิษสงเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะจังหวะเปิดจากริมเส้นนะฮะท่านผู้ชมเขาเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายแบบนี้แล้วลากไปริมเส้นนะครับการเปิดที่แม่นยำของเขาเนี่ยช่วยได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าจังหวะการยิงด้วยเท้าขวานะครับผมอาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ชอบใช้ปีกซ้ายแล้วตัดเข้ามายิงด้วยเท้าขวานะครับ ต่อมาจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งขวานะครับผมปัจจุบันนี้ก็มีเดวิดเบคแฮมคนเดียวนะฮะเมื่อทำเลเวลตันแล้วใส่ชุดโมเดลของแมนยูนะฮะถ้าเกิดว่าจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาหรือ RMF ตรงตามตำแหน่งเนี่ยก็จะมี overall ที่ 98 นะครับแต่บางคนอาจจะจับไปยืนเป็น DMF นะฮะ overall ทะลุไปถึง 100 นะฮะท่านผู้ชมแต่อย่างที่บอกนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราขอจัดจากนักเตะที่ตรงตำแหน่งละกันนะฮะท่านผู้ชมจุดเด่นของเบคแฮมหลายคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับเป็น cross specialist นะครับผมเป็นนักเตะที่มีความ แม่นยำสูงมากนะครับในการวางบอลทั้งสั้นทั้งยาวแล้วมี skill สนับสนุนในการวางบอลที่แม่นยำเยอะมากนะครับผมรวมถึงจังหวะยิงไกลนะครับผมเป็นนักเตะที่ยิงไกลได้ดีมากนะครับตู้มเข้าไป ยิงหนักยิงแรงยิงแม่นยำนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าพ่อฟรีคิกด้วยนะครับ แต่จุดอ่อนก็มีนะฮะเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ได้มีความเร็วมากแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะฮะถ้าจะไปยืนเป็น DMF เท่าไหร่นะครับถ้าเน้นเกมรับนะครับ ส่วน AMF Midfield ตัวรุกนะครับผมตอนนี้ที่เราทำคลิปอยู่นะฮะโรนัลดินโญ่เวอร์ชัน Iconic Moment ที่เป็นสีเสื้อของบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่ออกมานะฮะตอนนี้ก็มีลุดกุลิตครับผม1ใน 3 ฐานเสือดัสของมิลานนะฮะมีค่าพลังสูงที่สุดนะครับเมื่อทำเลเวลตันแล้วใส่ชุดแข่งของมิลานนะครับจะมี overall อยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะครับผมเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วมีความคล่องตัวสูงมีจังหวะยิงไกลสนับสนุนที่ดีนะฮะท่านผู้ชมถือว่าเป็น AMF สไตล์บุกนะฮะแล้วก็สามารถเล่นเกมรับได้ด้วยนะฮะเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับเล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะใครอยากทราบรายละเอียดของลูกุลิตนะครับก็สามารถไปดูคลิปรีวิวที่ผมทำไว้แล้วได้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมปัจจุบันเราหานักเตะสไตล์นี้ไม่ได้อีกแล้วครับ คือเนื่องจากฟุตบอลสมัยยุคคลาสสิกนะฮะในตำแหน่งปีกตัวสูงหรือ LWF นะครับปีกซ้ายเนี่ยไม่ค่อยมีความนิยมเท่าไหร่ในเรื่องของแท็กติกการเล่นนะครับผมในเกมนี้ในปัจจุบันก็เลยยังไม่มีนักเตะ LWF ที่เป็น Iconic Moment ออกมารวมถึงในฐานข้อมูลในอนาคตด้วยนะครับรวมทั้งตำแหน่งปีกขวาด้วยนะฮะตัวเต็งอย่างหลุยส์ฟิโก้อะไรพวกนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับทั้งปีกซ้ายปีกขวา Iconic Moment ณปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ต่อมาจะเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำ Second Striker หรือ SS นะครับถ้าตรงตามตำแหน่งเนี่ยก็จะมีนักเตะอยู่2คนก็คือฟรานเซสโก ตอตติกับ คาร์ลไฮโรมูนิเก้นะฮะท่านผู้ชม 2 คนนี้เมื่อทำเลเวลตันณตำแหน่ง SS แล้วใส่ชุดโม โมเดลชุดแข่งของสโมสรตัวเองเนี่ยจะมี buff แล้วมี Overall อยู่ที่ 99 ณ ตำแหน่ง SS นะครับผมแต่สำหรับลูมินิเก้นะฮะถ้าจะไปยืนเป็น CF เนี่ยจะมีพลังตันทะลุ 100 นะฮะถือว่าเป็นอีกคนที่สุดมหาโหดนะฮะตัวนี้หลายคนอยากได้มากๆนะฮะก็รอวันที่แพ็คของ Bayern Munich Iconic Moment แล้วมีลูมินิเก้มาด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเปิดนักเตะคนนี้นะฮะท่านผู้ชมถือว่าสุดเทพสุดโกงมากๆเลยนะครับ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ CF Center Forward กองหน้าตัวเป้านะครับผมเจ้าของค่าพลังมากที่สุดก็คือ มาโก้ฟานบัตเทนครับผมศูนย์หน้าพายกระซิบ1ใน 3 ฐานเสือดัสของ AC มิลานนะครับเมื่อทำเลเวลตันแล้วใส่ชุดโมเดลชุดแข่งของมิลานนะฮะจะไปยืนเป็น CF เนี่ยจะมีค่าพลังตันทะลุ 100 นะฮะเป็นตัวหนึ่งที่มีการเล่นเกมลุกที่ดีมากนะครับผมก็คือตามฉายาของเขาเนี่ยนะครับผมบอลอยู่ตรงไหนเขามักจะอยู่ตรงนั้นเสมอนะฮะท่านผู้ชม แต่ถึงแม้ว่าพลังจะตันทะลุ 100 นะครับ แต่ก็ยังมีบางคนนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับโรนัลโด 100 หรือ 101 เนี่ย โรนัลโดยังดีกว่านะครับผม รวมถึงลูมินิเก้ที่จับไปยืนเป็น CF แล้วทะลุ 100 เนี่ย ก็ยังมีเครดิตที่ดีกว่านะฮะ ก็อาจจะเนื่องมาจากสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่านี่คือข้อมูลของเกมเวอร์ชัน 4.4.0 นะฮะ ในอนาคตก็ต้องมีนักเตะที่เก่งกว่าในชุดนี้บางตำแหน่งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ